ไฮทุกคน ธนากรเองจ้า เฮ้ย ต้องขอโทษด้วยนะที่ภาพมันอาจจะเบลอๆนิดนึง ในที่สุดก็มาถึง episode 2ที่เราถ่ายกันแบบว่ามากสุดแล้วล่ะ เทปนี้น่าจะเป็นเทปที่ผมอยากจะเล่าเรื่อง จุดเริ่มต้นของคลิป God Story ที่ผมจะทำในตอนนี้ไม่ใช่ดี ในช่วงปีหน้าต้นปีหน้านี้ เอาละ โอ้ยสักครู่เฮ้ยอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย อ่ะ เอาล่ะ คุยกันต่อ จุดเริ่มต้นของรายการ God Story น่าจะมาจากคลิป UTA Diary เนี่ยแหละไม่ใช่ดิชื่อจริงๆคือ God Diary แนวคิดรายการ <laughs> จาก God Diary เอ้ยไม่ใช่ดิ UTA Diary อูตะมันคือหนึ่งในตัวละครในภาพยนตร์ One Piece Film Red ถ้าเรียก Red Film อันนั้นมันหนังแดง มันหนังแดงเฮ้ย เดี๋ยวอันนี้มันแปลตรงตัว หนังแดงอันนั้นมันนองเลือด แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวครั้งนึงนะ อย่าดมแป๊บ <coughs> เอ้าต่อ จริงๆเรา ก็ผมดูคลิปทั้งหมด6ตอนด้วยน่าจะเป็นช่วงเขาดาวก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะถูกฉายในประเทศไทย ต้องขอบอกกับทุก ขอบอกกับทุกคนเลยว่า เนี่ยไม่ใช่ดิคือพอผมดูคลิปเสร็จปุ๊บผมก็มีความคิดบอกอยากจะทำแบบนี้เหมือนกับอูตะบ้าง ให้มันอยู่ แต่ว่ามันก็ออกลวดลายมากเกินไปแต่ของผมมันสบายสบายอยู่บ้าน คือจะถ่ายที่ไหนก็ตามใจแหละแต่เราจะถ่ายไอ้ที่ที่ผมอยากจะถ่ายอ่ะไม่ให้มันรบกวน เลยก็อยากจะเปลี่ยนมุมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ยังหาที่ตั้งกล้องกันยังไม่เจอเลย เวลาถ่ายนะ มันก็ถ่ายกันแบบนี้แหละ แต่เวลาที่ ถ้าผมอะนั่งทำงานกันจริง ผมนั่งคิดกันใหม่จริงๆอ่ะน่าจะเป็นอีก น่าจะยาวเป็นเดือน จริงๆผมเริ่มทำคลิปมาตั้งแต่กุมภาขออนุญาตยาวอีกทีนะกุมภา2 ปีที่แล้วตอนนี้ก็ครบ2 ปีแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็มีเวอะวะเฟ้อฟ้าอันเนี้ยยังไม่ได้ประสบการณ์อะไรจริงๆแต่ตอนนี้ ขอเอาประสบการณ์นี่แหละมาทำคลิปของตัวเอง ในที่สุด เราก็ได้กลับมาทำคลิปต่อแต่คราวนี้ผมปรับรูปแบบการทำคลิปครั้งใหญ่เลย โดยคราวนี้ เราเอาเรื่องเล่าของตัวเองเป็นหลักเพื่อเพิ่มยอดวิวและยอดกดติดตาม ตอนนี้11คน ผม เดี๋ยวถ้าหากว่ามันครบ3 ปีเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปประกาศอีกที ก็แน่นอนนะน่าเราอาจน่า จะ วันที่24 กันยาอันนี้ขอ24 กันยาเนี่ยก็สตอรี่2เทปอะเทปแรกก็อันนี้แหละอีกเทปต่อไปเดี๋ยวผม จะอ่านแล้ว ลงด่วน 24 กันยา65แต่ก็แน่นอนแหละเราถ่าย จริงๆอ่ะ ที่ ถ่ายอ่ะจริงๆจังๆแล้ว แต่ช่วง วันแห่ปราสาทผึ้งอันนี้ ลำบากกู เฮ้ย มันจะเอาเหนื่อยผมมากให้มานั่งรอดูขบวนแห่ปราสาทผึ้งจากไอ้ถนนตรงนี้ นี่ไม่ใช่ดิจากถนนนู่นไม่ใช่ดิไอ้ตรง ไอ้ลานอ ห้าล่างมาตรงลานนาฬิกาเนี่ยแหละสี่แยกนาฬิกาที่เขาเพิ่งสร้างมาใหม่อ่ะ เนาะ เดี๋ยว จริงๆอ่ะ แล้วก็ ถ่ายประมาณ2 part แล้ว part แรกขอเอาไว้แค่นี้ก่อนโอ้โหเดี๋ยว ใช่ตอนนี้ คลิปเพิ่งถ่ายไปได้นาทีครึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ4 นาทีครึ่ง จริงๆก็อยากจะมีเรื่องอีก หลายเรื่องที่ผมอยากจะมากแต่ผมก็อยากจะแบ่งเวลาในการลง คลิปในการพักการทำ คลิปให้มันมีถี่ๆหน่อยนะ ถ้าถี่เกินไปอ่ะผมไม่ ทีไรอ่ะผมน่ะหนักแน่ยกข้อคนดูน้อยแต่ถ้ามันแบบว่าพอดีพอดีสำหรับผมอ่ะ น่าจะโอเค ส่วนคลิป vlog เราได้ตั้งชื่อแล้ว WTF ไอ้ใช่ What the fuck นะ VTF Fluke VT for fun น่ะ What the fuck What the fuck ต้องขอโทษเลยนะเมื่อกี้คือเราถ่ายกล้องหน้าใช่ไหมกล้องหลังอาจจะเพี้ยนหน่อยแต่ยังไงก็ซะ แต่ยังไงก็เถอะเราก็ ไปคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพักสักนิดนึงนะเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน คอปวดคอมาก เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ล่ะ บาย.